สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน วันนี้เรามาทำขนมชั้นกันค่ะ สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มเด้ง ลอกง่าย รสชาติหวานหอมมันกำลังดี เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย สามร้อยแปดสิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา แป้งมัน สามร้อยห้าสิบ กรัม กะทิ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร น้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม และน้ำใบเตย สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ วิธีทำน้ำใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไป สิบห้า ใบกับน้ำ สองร้อย มิลลิลิตร ปั่นรวมกันแล้วกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสม เทแป้งมันลงไป สามร้อยแปดสิบ กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย สามร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดี เราก็จะทยอยใส่กะทิลงไป ทยอยใส่ ทยอยนวด จะทำให้นวดเข้ากันได้ง่ายค่ะ แล้วอีกอย่างก็จะทำให้แป้งของเรามีความเหนียวนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พอเราใส่กะทิหมดแล้ว แป้งละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้ตัวแป้งที่เป็นเนื้อแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งไปแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรก เทน้ำใบเตยลงไป สองร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็คนน้ำใบเตยกับแป้งให้เข้ากันดีค่ะ ในส่วนที่สอง เทน้ำเปล่าลงไป สองร้อย มิลลิลิตร คนให้น้ำกับแป้งละลายเข้ากันดี พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเตรียมนึ่งขนมกันเลยนะคะ เตรียมถาดที่จะใช้นึ่ง ถาดที่อันใช้นึ่งเป็นขนาด แปดคูณแปด ความสูง หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วทาให้ทั่วถาด ขนมชั้นของเราจะได้ไม่ติดถาดนะคะ พอทาน้ำมันทั่วแล้ว จากนั้นเราก็จะนำถาดไปนึ่งค่ะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือดจัด แล้วนำถาดลงไปนึ่งเป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะหยอดแป้งสีเขียวลงไปเป็นชั้นแรกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ให้คนแป้งทุกครั้งที่จะหยอดนะคะ พอเราหยอดเสร็จเราก็จะปิดฝาจับเวลานึ่ง ห้า นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะต้องเปิดฝาเร็วๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าน้ำจะได้ไม่หยดลงไปบนหน้าขนมค่ะ ชั้นต่อไปก็จะเป็นสีขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ และก่อนปิดฝาทุกครั้งให้เช็ดไอน้ำตรงฝาด้วยนะคะ นึ่งต่อไปอีก หก นาทีค่ะ เราจะหยอดแป้งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนขนมเขาเต็มถาดนะคะ ในทุกๆชั้นของขนมเราจะเพิ่มการนึ่งของขนมเพิ่มชั้นละ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เช่นชั้นแรก ห้า นาที ชั้นที่สอง หก นาที ชั้นที่สาม เจ็ด นาทีแบบนี้ค่ะ เราจะเพิ่มเวลาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงชั้นสุดท้ายกันแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมชั้นของเรา เดี๋ยวเราจะไปพักขนมให้เย็นสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดขนมกันค่ะ ขนมก็เย็นตัวลงดีแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดดูขนมของเรากันนะคะ เราก็จะเริ่มตัดจากตรงกลางถาดแบบนี้ก่อน เพื่อความง่ายต่อการแบ่งขนมให้เท่าๆกันค่ะ แต่ถ้าใครมีไม้บรรทัดใช้วัดก็จะเป๊ะกว่าค่ะ เวลาตัดก็ให้กดลงไปจนสุดถาดเลยนะคะ จนสุดถาดขนมเลยค่ะ กดลงไปแรงๆโดยที่ไม่ต้องถูไปถูมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมาก็จะเริ่มเห็นชั้นขนมของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันเลยค่ะ ว่าเนื้อขนมนุ่มเด้งแค่ไหนนะคะ ดูสิคะ เด้งมากนุ่มมากเลยนะคะ ลอกเป็นแผ่นๆได้แบบนี้เลยค่ะ ขนมชั้นของเราเนื้อนุ่มหนึบกำลังดี หอมใบเตยและกะทิ รสชาติหวานกำลังดี อร่อยไม่แพ้ร้านดังเลยค่ะ สูตรนี้อัน confirm ว่าใครทำก็อร่อย อยากให้ทุกคนลองทำและสัมผัสความอร่อยแบบนี้ด้วยตัวเองนะคะ จะทำทานเองที่บ้าน ทำขาย หรือเป็นของฝากก็ได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย